สวัสดีครับ ผมจอมดิษกุลล่าสวัสดิ์ครับ จาก Lenso View ครับ วันนี้เรากลับมากับมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 37 ชื่อของงานครั้งนี้มากับชื่อ Move On ก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกยานยนต์ครั้งนี้ ตอนนี้เราสู่ยุคที่ใช้พลังงานไฟฟ้ากันครับ ตอนนี้ประเทศไทยยังไม่มีการรองรับมากขนาดนั้น แต่รถที่มาเปิดตัวในปีนี้ มีมากมายตั้งแต่ City Hatchback แล้วเป็น City ตัว Hybrid ที่ทำงานผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์กับระบบไฟฟ้า แล้วก็รถยนต์อเนกประสงค์ที่เปิดตัวใหม่ล่าสุดอย่าง izusu mux มาพร้อมกับความหรูหราความสะดวกสบายมากมาย และที่สำคัญครับ มีรถไฟฟ้าล้วนที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นมีการเปลี่ยนแปลงก็คือ mg EV 100%ที่เป็น Hatchback 5 ประตู เป็นมินิแวนคันหนึ่งที่ทำงานด้วยระบบไฟฟ้าล้วน คันแรกของประเทศไทยที่ผมเห็นนะครับ เราเข้าไปชมกันว่าข้างในงานมีอะไรบ้างไปครับ
Always think of you when spring comes. Like it's something in the air at that time. Don't know why. Always dream of you when spring comes. It's like the heat on my skin takes me back to the time. Met you on a Friday, halfway out at the door of the club, playing soul on the weekends. Stayed in bed till Wednesday.
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับรถใหม่ที่สุดของแบรนด์ Honda เลยนะครับ ว่าง่ายๆว่าปีนี้เขามาแรงมาก เขาเปิดตัว Honda City ไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ปลายปีนี้เขามากับตัวใหม่อีก ซึ่งเป็น Honda City เหมือนเดิม แต่มากับรูปทรง Hatchback และมีอีกหนึ่งตัวที่สำคัญก็คือเป็น Honda City Hybrid ครับ มีการทำงานระหว่างเครื่องกับเครื่องยนต์บอกแล้วว่างานนี้คืองาน Move On เรากำลังเปลี่ยนเจเนอเรชันจากการใช้เครื่องยนต์ไปสู่การใช้ไฟฟ้า บอกเลยว่า วันนี้เราพลาดไม่ได้กับ นวัตกรรมยานยนต์ใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นในปี 2020 นี้ แน่เราไปชมกันว่า City Hatchback ตัวนี้ มีอะไรพิเศษกันบ้าง แล้วเดี๋ยวผมพาไปชมอีกหนึ่งคันก็คือ City Hybrid ตัวใหม่ล่าสุด
It's too cold, too cold. Saw your face in the crowd and I think we locked eyes. Heard she's perfect, yeah, she's beautiful.
โอ้โห ดูดิครับ นี่คือ City Car นะครับ ตัวผมขับ C segment อยู่ บอกเลยว่า C segment เนี่ย อย่าง CX-30 กับ Lancer Evo เนี่ย ไซส์ตรงเนี้ย legroom ไม่มีเลย ขนาด Evo เป็นเบาะ Recaro นะ มันบางกว่านี้ ยังไม่มี legroom เท่านี้เลย แต่นี่เบาะนั้นหนา คนนั่งตัวอ้วน โอ้โห ดันดันมาสุดรางอะ นั่งไขว่ห้างได้อะ สุดยอด บอกเลยว่า City มันเป็นอะไรที่แบบผม Amazing มากเลยพอเปิดช่วงท้ายมาเนี่ย แต่ข้อเสียมีอยู่ข้อเดียวเลยครับ ถ้าเกิดคนตัวของผมอะผมสูง 173 ซึ่งยังไม่มีปัญหาเรื่องนี้ แต่ช่างกล้องที่ถ่ายอยู่เดี๋ยวผมให้ดูมันสูง 188 มันนั่งแล้วคือแบบ แต่พูดถึงว่าแค่เนี้ย ก็สบายแล้ว <laughs> โอ้โห สุดยอดครับกับ Honda City ใหม่ ก็พูดถึงว่าเป็นรถไฮบริด NA นะครับ ซึ่ง gen ก่อนหน้านี้เป็นเทอร์โบแล้ว NA ตัวนี้ผูกเข้ากับมอเตอร์ทำให้ประหยัดน้ำมันถึง 27.8 กิโลเมตรต่อลิตร เรียกว่าเติมน้ำมันลืมกันไปเลยทีเดียวกับคันนี้นะครับ ความสวยความงามมากับออปชั่นจัดเต็มไม่ว่าจะมีกล้องมองข้าง เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวไม่ว่าจะมี blind spot อะไรต่างๆระบบความปลอดภัยอัดแน่นมาแบบยอดอะ หน้าปัดเป็น TFT อีกต่างหากพูดถึงว่าหน้าปัดนี่ตรงยุคกับถูกใจทุกคนแน่นอนที่เป็นหน้าปัดจอสีให้เราพบเห็นกันในรถ city car คันแรกๆของประเทศที่เราจะเห็นออปชั่นเต็มขนาดนี้ แล้วแบรนด์อื่นจะทำยังไงครับแน่นอน อีกไม่นานเราจะเห็น city car อัปเกรดกัน เท่าคันนี้ทั้งเรื่องการเก็บเสียงการขับขี่น้ำหนักพวงมาลัยทุกอย่าง city car มันจะไม่ใช่ city car ที่คุณว่ามันเป็นรถกระป๋องอีกแล้ว เพราะว่าวันนี้ city car คือรถที่ครบเครื่องครบทุกอย่างอย่างที่มันควรจะเป็นจริงๆ ตอนนี้ครับเราก็อยู่กับรถตัวใหม่ล่าสุดแห่งปีก็คือ izusu mux ครับเป็นรถอเนกประสงค์ที่มาพร้อมกับความหรูหราและสะดวกสบายที่สุดเรียกได้ว่า izusu mux ตัวนี้มาพร้อมกับโฉมใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิมเราเข้าไปดูกันครับว่าตัวใหม่ตัวนี้จะมีอะไรเด็ดบ้างไปชมกันครับ ครับที่เมื่อกี้เราชม insert รอบคันกันไปแล้วแต่ที่แน่ๆครับตัวนี้เราไปชมคลิปของพี่เอ็มธนูทองได้เลยครับว่าเป็น MU-X ที่แต่งคันแรกในไทยอยากดูรายละเอียดมากกว่านี้ชมคลิปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับกระบะสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดนะครับเรียกว่าใหม่ล่าสุดก็ว่าไม่ได้เพราะว่ามันเป็นกระบะที่เรียกว่าปรับโฉมครั้งใหญ่ล่าสุดดีกว่ากับ Navara Pro 4X ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ครับผม ว่าง่ายตัวเนี้ย หล่อดุดันแบบ พร้อมลุยไปได้ทุกที่ผมชอบสไตล์คือว่า Navara เนี่ยคือเป็นกระบะที่ทรงอเมริกันมาตั้งแต่กำเนิดเลยโดยเราไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเลยก็คือมีโป่งมีอะไรมีความดุดันมาแล้วภายในภายนอกเป็นไงเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ นอกจากนั้นแล้วแบรนด์นิสสันก็ยังไว้ใจเลือกสินค้าเรามาโชว์ในบูธ Motor Expo ถึง 2 ชิ้นด้วยกันนะครับ ชิ้นแรกก็คือยาง RT07 ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานเมื่อปลายอาทิตย์ที่ผ่านมาครับผม คันนี้รัดด้วยยาง 265 50 20 และแม็กก็ได้เลือกแม็กของเราอีกเช่นเคยครับ แม็กตัวนี้เรียกว่า MX Max Bushel ซึ่งแม็กตัวนี้มาพร้อมกับความดุดันสวยงาม เหมาะกับสายออฟโรด ที่เราใช้งานทั้ง street use ลุยไปในป่าพร้อมๆกัน แล้วเราไปดูกันครับว่าแบรนด์ต่อไปที่เราจะไปชมเป็นแบรนด์อะไร
Always think of you when spring comes. Like it's something in the air at that time.
ตอนนี้เราก็อยู่กับรถที่แบรนด์ที่คนไทยไว้ใจนะครับ และแบรนด์นั้นก็คือแบรนด์โตโยต้านั่นเองครับ และนอกจากคนไทยจะไว้ใจเราโตโยต้าก็ได้ไว้ใจเราด้วยครับ แบรนด์นี้ได้เลือกใช้ล้อของเรา 2 ลายด้วยกันครับ กับ Yaris Hatchback 5 ประตูก็คือลาย Jaguar นั่นเองครับ แล้วก็ Yaris a t i v ใส่ล้อ Spirit ตัวนี้บอกเลยว่าความสปอร์ต 2 คันนี้เป็นสปอร์ตที่แตกต่างกัน ถ้าเราดูดีๆคันนี้ก็จะมีความ สวยงามแบบว่าเรียบหรู แต่ถ้าความอันนี้ก็จะสปอร์ตวัยรุ่นหน่อยๆ คือการดีไซน์ของ Jaguar จะมีการดีไซน์ที่ชัดเจนกว่า Spirit ก็คือเราจะเห็น การพ่นสีที่มีความวาวมากกว่าตัว Spirit ซึ่งตัว Spirit จะออกดำด้าน ซึ่งแล้วแต่สไตล์คนชอบครับ และที่แน่ๆล้อ 2 ตัวนี้สามารถใส่นอกเหนือ 2 แบรนด์นี้ไม่ว่าจะเป็น Honda Jazz Toyota Vios และอีกหลายๆ รุ่นที่เป็น Eco Car หรือเป็นรถไซส์ 1.5 นอกเหนือจาก Yaris Hatchback และ Yaris a t i v แล้ว Toyota ก็ยังเลือกใช้ล้อเราอีกหนึ่งคันก็คือ Toyota Revo Z ครับ Toyota Revo Z ตัวนี้ ได้ออกแบบ มาในรูปโฉมสปอร์ต ซึ่งความดุดันของ Toyota Revo Z ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นซุ้มแก้มที่มีความหนามากกว่าปกติทำให้ล้อที่ต้องรองรับออกมาจะต้องมี offset ที่ยื่นออกมาทำให้มีความสวยงามเต็มซุ้มครับดูเราจะเห็นได้ว่าล้อกับซุ้มขนานกัน และสิ่งที่แน่ๆก็คือ ไม่โดนตำรวจจับครับกับล้อตัวนี้ครับล้อ D1SF ล้อ signature ของแบรนด์เรา Lenso ตัวนี้ บอกเลยว่าใครไม่มีไม่ได้ ตอนนี้เราอยู่กับรถกระบะสัญชาติอังกฤษนะครับผม แต่ที่แน่ๆเขาไม่แต่งแบบอังกฤษครับเขาแต่งแบบทรงอเมริกันนะครับ American style ทรงนี้เราอาจจะเริ่มเห็นกันในสังคมไทยละ เริ่มมีการเอา F150 เอาแบรนด์ต่างๆ มาแต่งให้แบบเป็นทรงสไตล์กระบะอเมริกัน ก็คือเป็นกระบะ full size ใหญ่ๆ นั่นเอง และคันนี้ก็มีการที่ยึดรูปแบบสไตล์การแต่งแบบเดียวกันนั่นเองครับแม็กตัวใหม่ล่าสุดสไตล์อเมริกันตัวนี้เรียกในชื่อที่ยังไม่เป็นทางการนะครับ เรียกว่า Crazy ครับ Crazy ตัวนี้ถ้าเรียกกันเป็นภาษาไทยก็คงคิดกันง่ายๆครับว่า ชื่อมันแม็กอยู่แล้วแม็กบ้านั่นเองครับแม็กบ้าตัวนี้ออกแบบมาบอกเลยว่าตอบโจทย์สายอเมริกันออฟโรดที่กำลังแต่งกันเป็นกระแสในยุคปัจจุบันและที่แน่ๆครับอีกไม่นานตัวนี้จะวางจำหน่ายแล้วและพบกันครับตอนนี้เทรนด์แคมปิ้งก็มาแรงนะครับจากเมื่อกี้เราชมรถสไตล์กระบะอเมริกันไปแล้วพูดถึงว่าตอนนี้ประเทศไทยเราก็ไปไหนไม่ได้เพราะว่าเราติดอยู่กับสถานการณ์โควิดเทรนด์แคมปิ้งตัวนี้บอกเลยว่าจะตอบโจทย์คนไทยหลายๆคนตัวพิเศษของ Lenso ครับเป็นแม็กออฟโรดสไตล์ที่เป็นแบบว่าเราสามารถใช้ทุกสภาวะไม่ว่าจะในเมืองบนถนนบนป่าได้หมดครับกับแม็กตัวนี้ครับแม็ก11 เหมาะกับรถที่เป็นกระบะยกสูง SUV PPV ทุกไซส์รองรับได้หมดครับแล้วเราไปชมคันต่อไปกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับล้อ J 9 Java ครับซึ่งเป็นล้อตัวใหม่ล่าสุดของไซส์ 15 เรียกว่ามันเป็นสไตล์ที่ออกแบบมาในแนวเรียบหรูก็ว่าได้ ตัวนี้เราจะสังเกตเลยจะไม่มีการตัด milling หรืออะไรเลยสักนิดแต่จะมีการเล่นความโค้งมนการกัดลงไปหรืออะไรต่างๆที่มันทำให้ดูเรียบหรูบอกเลยว่า ถ้าเกิดคุณไปเห็นสีอื่นๆอีกมากมายอะล้อตัวนี้เป็นล้อที่น่าโดนสำหรับรถไซส์นี้มาก แล้วเราไปดูคันต่อไปกันครับ เราก็มาอยู่กับคันสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าปีนี้เลนโซมากับความไม่ธรรมดา เราบุกตลาดสายออฟโรดแน่นอนและที่แน่ๆ สายอเมริกันนะไม่พลาดแน่นอนปีนี้ล้อลายอเมริกันออกเยอะแยะมากมาย และรถคันด้านหลังผมคันนี้ ทำไมถึงผมต้องมายืนอยู่กับรถคันนี้ และทำไมติดป้ายเลนโซก็คือรถของเจ้าของบริษัทของเรานั่นเอง เขาออกรถมาใหม่ เพื่อโปรโมทล้อลายใหม่และแบรนด์ใหม่ที่เข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายเองของเลนโซครับ เรามาพบกับรถจี๊ป Gladiator ที่ใส่ล้อ Savage ครับ วันนี้เลนโซพร้อมที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายให้กับล้อ Savage อย่างเต็มตัว ซึ่งล้อที่ติดอยู่กับคันนี้เป็นล้อไซส์ 20 10 ซึ่งคันนี้มากับล้อใหญ่โตมโหฬารครับ กับไซส์ 33 12.5 R20 โอ้โห รหัสยางอย่างนี้คงไม่ยินเพราะมันเป็นยางที่ เกินขั้นของยาง AT ไปละ และรถคันนี้บอกเลยว่ามีความพิเศษอะไรเราไปดูกันครับ นี่ มันเป็นรถที่แบบว่า เรียกว่าทุกชิ้นส่วนประกอบอะมันสามารถถอดได้ ถอดได้ไงอะเรามาดูกัน นี่นะครับ เปิดเข้าไป ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เห็น แต่ก็อาจจะยังไม่เชื่อ ก้าวเข้าไปนะครับ นี่ผมอยู่บนตัวรถละ ผมสามารถยื่นหัวมาจากตัวรถได้ เพราะว่าทุกชิ้นที่อยู่บนรถ อย่างที่ผมบอกครับ รถคันนี้ สามารถถอดได้ทุกชิ้นตั้งแต่หลังคา ด้านท้ายและมันเป็น ทรงแบบนี้ถ้าเกิดเห็นด้านหลังมันคือกระบะนะครับแล้วรองรับน้ำหนักสูงได้จริงๆและฝากไว้ด้วยครับกับล้อซาเวจและล้อเลนโซ่ที่วันนี้เรารีวิวอย่างมากมาย และท่านผู้ชมทุกคนฝากไว้ว่าปีนี้พร้อมพบกับ ล้อใหม่ๆอีกมากมายในปี 2021 แล้วเราไปเจอกันครับปีหน้าสวัสดีปีใหม่ครับทุกคนขอบคุณครับ